ภาพถ่ายเอกซเรย์นะคะ ปัจจุบันเครื่องถ่ายภาพเอกซเรย์มีการพัฒนาไปอย่างมากเพื่อช่วยในการ แพทย์วิจัยโรคได้อย่างแม่นยำขึ้นค่ะ โดยทั่วไปที่รู้จักในการตรวจเอกซเรย์คือการตรวจภาพ อวัยวะด้วยเทคนิคที่เราคุ้นเคยเรียกว่าภา เรียกเรียกว่าการเอกซเรย์หรือการเอกซเรย์ธรรมดาค่ะ และการตรวจภาพอวัยวะที่ละเอียดมาก ยิ่งขึ้น ที่เรา เรียกเรียกว่าเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือ ซี ที หรือ ซี ที สแกน หรือ แคทสแกน ในบทนี้จะกล่าวถึงเฉพาะการ เอกซเรย์ธรรมดาเท่านั้นจะแยก จะแยกเขียนเรื่อง ซี ที สแกนหาก ต่างหากอีกบทหนึ่งนะคะ โดยของโดยข้อเรียกสั้นๆว่าเอกซเรย์หรือการเอกซเรย์